ย้อนดูคำตอบโอปอลโชว์ไหวพริบจนพิชิตใจกรรมการ ย้อนดูคำตอบ โอปอลโชว์ไหวพริบชนะใจกรรมการคว้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงตอบคำถาม ห้า คนสุดท้ายของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในคำถามของโอปอล สุชาติเจ้าของมงกุฎที่ว่า คุณคิดว่าคุณสมบัติใดในคนรุ่นคุณที่ทำให้คนรุ่นก่อนหน้าเช่นรุ่นพ่อแม่คุณ และคนรุ่นหลังคุณที่จะเติบโตในอนาคตสามารถฝากความหวังไว้กับคน Gen Z เช่นคุณได้ โอปอลตอบว่า การมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ในการที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าด้วยกันไม่ว่าจะเจเนเรชันใดก็ตาม และนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่โอปอลเชื่อว่าเจเนเรชันใหม่และเจเนเรชันต่อไปจะมี พวกเราจะเป็นกลุ่มคนที่คนรุ่นหลังสามารถที่จะฝากความหวังไว้ได้ เพราะเราไม่มีทางก้าวเข้าไปข้างหน้าโดยลืมรากเหง้าที่คนรุ่นก่อนสร้างไว้ให้เรา จากนั้นเข้าสู่การตอบคำถามรอบ สาม คนสุดท้ายกับคำถามว่า Woman Empowerment มักถูกพูดถึงในสังคมของเราให้บอกว่าคำนี้หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และคุณจะนำใช้ต่อยอดกับเส้นทางชีวิตของคุณอย่างไร โอปอลตอบว่าโอปอลเชื่อเสมอค่ะว่าพลังของเราสามารถส่งต่อได้ด้วยเรื่องราวของเราเหมือนที่โอปอลเคยผ่านการผ่าตัดเต้านม และทำโครงการ Open for Her เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้และที่สำคัญเป็นแนวทาง และความหวังให้กับคนที่กำลังสู้อยู่มะเร็งเต้านมเป็นเรื่องของผู้หญิงทั่วโลกการส่งพลังให้ผู้หญิงไม่ใช่แค่ในไทย แต่ทั่วโลกคือสิ่งที่โอปอลทำและจะทำต่อไป